มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เที่ยวปราสาทโบราณของไทยกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยพ่อค้าแม่ค้าชายแดน 2 กรกฎาคม 2568 พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผยถึงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาว่า ยังคงมีทหารปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย และรักษาอธิปไตยของชาติอย่างเข้มงวดตลอดแนวชายแดน โดยในช่วงที่ผ่านมามีพี่น้องประชาชนจากหลายพื้นที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนนะคะ รวมถึงนำสิ่งของมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าอย่างไม่ขาดสาย สะท้อนถึงความห่วงใยและความผูกพันระหว่างประชาชนกับกองทัพได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้แม่ทัพภาค 2 ยังได้กล่าวว่า ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ทั่วทั้งประเทศ เดินทางไปท่องเที่ยวแหล่งโบราณสถาน จุดชมวิวต่างๆ ตลอดแนวชายแดนเช่น ปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาเหมือนโต๊ด ปราสาทตาควาย และซื้อของฝาก ผลิตภัณฑ์จากประชาชนในพื้นที่ ตามเส้นทางต่างๆ ร้านค้าอำเภอชายแดนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจของชายแดนไทย เที่ยวไทย ไทยเที่ยวไทย ช่วยอุดหนุนสินค้าไทย สำหรับปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์เป็นปราสาทหินเก่าแก่ที่งดงามเปี่ยมด้วยเสน่ห์ของศิลปะและสถาปัตยกรรมโบราณ สะท้อนอารยธรรมขอมและความเชื่อในศาสนาฮินดู ส่วนปราสาทตาควายตั้งอยู่ที่บริเวณช่องตาควาย บ้านไทยนิยม พัฒนา หมู่ที่ 17 ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก ห่างจากปราสาทตาเมือนทมไปทางด้านตะวันออกประมาณ 12 กิโลเมตรนะคะ เป็นปราสาทหินศิลาแลงที่ตั้งอยู่ริมเขตแดนค่ะ และปราสาทตาเหมือนโต๊ตั้งอยู่ในช่องเขาตาเมือน หรือที่เรียกว่าช่องเขาตาเมียงบริเวณเทือกเขาพนมดงรักนะคะ ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคีหมู่ที่ 8 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก ถือเป็นอีกหนึ่งโบราณสถานที่สำคัญ ภายในอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ